ช่วงนี้หน้าแล้งเนี่ยน้ำมันจะเริ่มหนืดแล้วก็มันจะทำให้ปลาเริ่มมาพะงาบพะงาบพะงาบตรงเรารู้เลยว่าถ้ามันพะงาบแบบนี้
น้ำในบ่อดูคุณมัวใจเริ่มหม่นมองกลัวปลาป่วยตายสิ้นหวัง
ไม่นานปลาตายแน่นอน
โอ้โหน้ำเน่าเหม็นเหลือเกินจะทนต้องหาทางแก้ไขด่วนจี แร่ธาตุภูเขาไฟตราโอรานี่ไงตัวช่วยสุดเจ๋งของจริง ปรับสภาพน้ำใสใสปิ้งปลาแวกวายสบายใจ
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเพิ่มกำไรให้เกษตรกรผู้เลี้ยงปลากับเลี้ยงสัตว์น้ำได้จริงๆผมมั่นใจผมใช้โอรา
แค่โรยโอราลงในบ่อเพียงชั่วพริบตา น้ำเปลี่ยนใส ตะกอนจมลง ดินก้นบ่อน้ำใสสะอาด ปลาสุขสันต์ แร่ธาตุภูเขาไฟตราโอรานี่ไง ตัวช่วยสุดเจ๋งของจริง ปรับสภาพน้ำใสใสปิ้งปลาแวกวายสบายใจ